เพราะเราให้น้องปลา100 ล้าน ทำหาบาท แต่ง เลย
แต่งเอาเลยเป็นยังไง ยังสิ แต่ง เอาเลย รู้นะสิว่า100 ล้านนี่
แต่งเลยเลย
มึงให้เป็น400 ล้านซะ
น้องปลา
51บ่
เออ บวกที่คันยัน มัน โกง51 โอ้ย 30
แม่นซะบ่ ไม่ใช่ที่สตีบาทนึงหันของฉัน30กว่า พัน
11 กับบันนั้นก็จังไห้ที่มันสิงบ
เออนะมันน่าจังไห้ซะ
วาเลนไทน์จะเงาเนาะน้องปลาเนาะ
โอ้ปีนี้ ก็
ถือเลขมือแดงสิจ่ายเลย
ซื้อดอกไม้คนที่มันวัด
จะกล่าวหาที่กูเจ็บ แต่กูไม่ เจ็บหรอก เพราะ มือต่ำกว่ากู เยอะ อย่าง น้อยกูก็
สบายดีพี่น้องสบายดีสวัสดี FC สู่ทุกคนเนาะมื้อนี้
สบายดี เด้อพี่น้อง
มีคนเอา เอ้ย
พบกันยามแลงๆพี่น้องเอ้ย
อะไร
ได้สูงไม่รู้ไหน
อีปามาเอาจากแม่หนูจ้ะ เห็น ว่า
เอาไหม เอาหน่อยกูซื้อก่อน
พี่น้องเอ้ยมื้อนี้มื้อเด็กออกเนาะ เอาสิมาเล่ามาพี่มาพี่ มันอยู่ครัว
เอาไว้ เว้นนะ
มื้อนี้เฮาสิมา
มาพี่น้องป้า
เล่าเหตุการณ์
ไปเสะมือนั้นพี่น้องเจ้าไรจังหวะขี่รถอยู่ดีๆ อันนั้นแบะมาสด โมเมน ส้นแบะเลยแบะมาสด เฮาพี่น้อง เออ ขี่รถ แค่นี้แต่มันบ่ถือมือข่อยมันไปถือเขาโดด ตามมึงแห้งกูปุ๊บปุ๊บ แค่นี้แต่ข่อยมันความเสี่ยงนะ มันนั่นเคยขับมาแต่ดนเนาะ กาม ใหญ่เนี่ยพี่ น้องเอ้ ย
แบะ แบะมันมาซนเฮาเนาะ มันมาโดด เขาโลด แม่นน้อยๆก็ขับรถเก่งอหลีพี่น้อง คันซั้นแม่นพวกเราได้ไปนอนโรงหมอแล้วมื้อนั้นคันแบบว่าบ่ เก่งแน่น้อยๆครึ่งรถดี
แม่น ขี่แต่ก็ขี่บ่ไหวดอกมื้อนั้นประมาณ120แม่นเนาะ ประมาณ5 40นี่แหละ40 กำลังสิเข้าตลาดเนาะ ขี่ไปจังได๋แบะจัก พุงอื่นน่ะมันแด่น ไป ก่อนนะ อย่างตัว หนึ่ง มันมาแด่นมาจังได๋เดี๋ยวไป ตามเขารถ โอ้ ตึก
ประมาณ 40 ตลาด เออฝูงอื่นมันแล่นไปก่อน มีตัวหนึ่ง มันโดดใส่เราโลดหั้นนะ มันเห็นเราอยู่เจาะๆมันคือสิโดดชนหั้นน่ะ
ถือเข้ารถจังซี่เนาะปึกบานั้นก็คุกๆแล้วก็คึกแล้วก็ไปตามมันนั่น หัวเข่าน้องอันเนาะ โอ้ยก็เลยคิดได้โอ้ยเกือบหัวใจเอ้ย หัวใจตกไปอยู่อันนั้นผู้พี่น้องเอ้ยว่ามันเต้นแห้งเนาะ ตอนนั้น ก็ได้คิดว่าโอ้ สิซื้อแบะแต่
ตำขาข้อย ตำหัวเข่า เออ <laughs> มัน ต้อง
สิซื้อแบะแล้วก็ซื้อเด็กรถน้องอันเนาะพี่น้องเอ้ยนั่นแหละ เถื่อประมาณเนาะจังได๋จัง โอ้ พี่น้อง เด็ก จังได๋เด็กเจ้า เถื่อ FC เพิ่น
เฮาก็ เพื่อเราถูกเลขหกโตก็ว่ากันไปพี่น้อง 2617พี่น้องเลขป้ายรถหั้นเนาะ
2617เนาะ
2617 ไปซื้อ เอา ลองไปซื้อได้คันผู้ใดแบบมักก็ดีเนาะพี่น้องอันนี้ก็บ่ <laughs> ได้ว่าให้ไปซื้อหรอกพี่น้องคันผู้ใดมักก็เอาไปซื้อได้เนาะ
ไปงั้นไปเสี่ยงโชคได้เด้อพี่น้องเอ้ย เออ ອັນນັ້ນເບິດເດ້ເຮີ້ຍ.
ແມ່ນເປີດ
ແບັດເບິດນະ ເອົາມາ ມາ ມາ ມາພີ້ ແບັດເບິດ ມັນແຮ່ງອັນນີ້ແລ້ວ <laughs> ຕົງເດງຕົງເດງ. ອັນນີ້ແມ່ຄ້າກໍມາເລີຍເນາະ ແມ່ຄ້າຂາຍເດັກ.
ສະບາຍເດີ້ຄ່ະ.
ສະບາຍດີນ້ອງປາ. ໂອ້
ຮຽນຢູ່ ນ້ອງປາຮຽນຢູ່ ອັນຮຽນຢູ່ ມ.ໃດລະ?
ມ.6.
ມ.6.
ເອີ ກູວ່າຮຽນຫ້ອງດຽວກັນ.
ຂ້ອຍຢູ່ ມ.7 ພີ່ນ້ອງ ຮຽນຂ້າງຫ້ອງກັນ.
ໂອ້ ເປັນລຸ້ນ
ລຸ້ນອ້າຍເນາະ.
ສ່ອງເບິ່ງກັນກໍເຫັນກັນຢູ່ ຫ້ອງມັນໃກ້ກັນເດ້ພີ່ນ້ອງ.
ເອົາເດັກນີ້ເດີນ້ອງປາ.
<laughs>
ເອົາເດັກ
ເລກຫຍັງ ເລກເບິ່ງໜຶ່ງນີ້ ເລກແບ້ພີ່ນ້ອງ. ແບ້ກໍຄືມັນຊິເປັນແບບເລກຢູ່ລາວເຮົາ ມັນຊິແບບເປັນນາມສັດຫັ້ນນະພີ່ນ້ອງ ເອີ້ນເລກນາມສັດນີ້ ມັນຊິມີ ສັດໂຕນັ້ນໂຕນີ້ຫຼາຍພີ່ນ້ອງ.
ໂຕຕັ້ງວ່າ ມາສຸກີ ມາເຂົ້າກ້ອງນຳກັນມາ.
ບໍ່ແມ່ນສະໜັບສະໜູນເດີພີ່ນ້ອງ ອັນນີ້ອະທິບາຍຊື່ໆ ບໍ່ໄດ້ສະໜັບສະໜູນໃຫ້ຊື້ເລກ.
3474 ບໍ່?
ອັນນີ້ເລກແບ້ 3575.
ສຸກີ ນັ່ງພີ້ ນັ່ງພີ້.
ໂອ້ ແບ້ໂຕ
ມາ ອັນມານັ່ງ
ເລກບັກຫຼາຍໆ ມາໜຶ່ງພີ່ນ້ອງ.
ໂອ້
ວ່າເລກຄອມມັນຊິກົດເອງ.
ແບ້ໂຕດຽວເລກມີເປັນອະໄລຮູ້.
ຈັ່ງໃດກ່ອນຊິເຂົ້າເລກກໍຖາມ ຖາມໄຖ່ແມ່ຄ້າ ແມ່ຄ້າກໍດີ.
ເອົາເວ້ຍ
ຖາມວ່າຂາຍດີຢູ່.
ເໜື່ອຍໄໝ ຂາຍ
ຂາຍດີເດີພີ່ນ້ອງເອີຍ. ມາເດັກ 10 ໂຕ.
ເອີເນາະ ນ້ອງປາຂາຍເລກທຸກມື້ເລີຍເນາະ ທຸກມື້ທີ່ມັນອອກເນາະ.
ທຸກມື້ທີ່ມັນອອກ.
ອໍ ຈັກຂວບເນາະ.
ຂາຍ ຂາຍແບບນ້ອງປາຫາເງິນ
ຫາເງິນສົ່ງຕົວເອງຮຽນເນາະ ຫຼືວ່າຫາເງິນຈ່າຍ
ບໍ່ໄດ້ຄ່າຄົວ ຈ່າຍຄ່າບັດຄ່າຫຍັງນີ້ແຫຼະ.
ຫາເງິນແບບໃຊ້ເດ້ ຂອງແມ່ແດ່ ແລ້ວກໍຫາໃຊ້ເອງແດ່.
ແມ່ນບໍ່? ຫາຫຼາຍ
ແຕ່ເວລາເຮົາຢາກຊື້ຫຍັງ ເຮົາກໍເອົາໃຊ້ເງິນເຮົາເອງຫັ້ນນະ.
ອໍ ນ້ອງປາເອີຍ ເທື່ອໜ້າບໍ່ຕ້ອງເຮັດແນວນີ້ກໍໄດ້.
ງາມເທິງໜ້າ ງາມເທິງໃຈເນາະ.
ແມ່ນບໍ່? ເທື່ອໜ້ານ້ອງບໍ່ຕ້ອງເຮັດແນວນີ້ກໍໄດ້ ມັນເມື່ອຍ. ພຽງແຕ່ມາຍິ້ມໃຫ້ອ້າຍເບິ່ງຄູ່ມື້ອະ ແລ້ວອ້າຍຊິລ້ຽງເອງ. ໄດ້ບໍ່?
ເອົາປາ
ເອີ ນ້ອງປາເພິ່ນກໍຂາຍເດັກ
ຂ້ອຍຊື້ສີ່ໂຕ 2,000.
ໂອ້ຍ ໂດຊື້ 2,000.
ແຕ່ລະເທື່ອນີ້ແມ່ນຂາຍແຕ່ໃນບ້ານເຮົາເອງບໍ່?
ບໍ່ໄດ້ຊື້ຊ້ຳແບ
ຂາຍແຕ່ໃນບ້ານ.
ໄດ້
ກໍໄດ້ ຄົນຢູ່ບ້ານເຮົາກໍຊື້ຢູ່ນະ.
ກໍພໍໄດ້ ກໍໄດ້ແບບເປີເຊັນ ບາງທີກໍແສນປາຍ ສູງສຸດຫັ້ນແຫຼະ ແສນປາຍ.
ໄດ້ເປີເຊັນເນາະ. ກຳໄລເຮົາບໍ່?
ແມ່ນ ໃນງວດໜຶ່ງນະ.
ອໍ
ກໍແນວທິດໜຶ່ງມັນອອກຢູ່ສາມເທື່ອ.
ສາມເທື່ອເນາະ. ທິດໜຶ່ງ ນ້ອງປາຕ້ອງຂາຍສາມມື້ເນາະ.
ອາທິດໜຶ່ງ ກໍໄດ້ຢູ່ປະມານ 300,000 4-5 ແສນ
ປະມານນັ້ນນະ.
ບໍ່ໄດ້ໄປຂາຍບ້ານອື່ນເລີຍ ຂາຍແຕ່ບ້ານຕົວເອງເລີຍ.
ຂາຍແຕ່ບ້ານຕົວເອງ.
ເກັ່ງດີເວີຍ.
ນ້າບ່າວລາວບໍ່ໄດ້ມາເດ້ ລາວກໍໃຫ້ຫຼານຂາຍ.
ອໍ
ໂອ້ ຂາຍໃຫ້ລະບ່າວເຈົ້າບໍ່?
ໂອ້ ຂາຍ
ແຕ່ວ່າ ຖ້າຄົນລະແມ່ ແຕ່ວ່າຄັນປົກກະຕິບໍ່ມີນ້ອງປາກັບນ້າບ່າວ ລາວຊິມາເລາະແມ່ນບໍ່ແລະ?
ຄົນລະ ຖາມໄດ້
ບັດນີ້ລາວກໍປະໃຫ້ຫຼານລາວຂາຍ ມັນກໍພໍໄດ້.
ປະມານ ນ້ອງປາຂາຍໄດ້ປະມານເທົ່າໃດ?
ຄັນແບບ
ແຕ່ລະມື້ສະເລ່ຍແບບໜ້ອຍສຸດເນາະ
200,000 ປາຍ ແຕ່ຫຼາຍສຸດຫັ້ນແມ່ນ 600,000.
ອໍ
ວ້າ
600,000 ຊິໄດ້ເປີເຊັນຢູ່ແສນ
ຂາຍໄດ້ໄດ໋ ບໍ່ແມ່ນໄດ້ເປີເຊັນໄດ໋ພີ່ນ້ອງ.
ຂາຍໄດ້ລວມເບິດເນາະ.
ເອີ
ແສນປາຍບໍ່ ແຕ່ວ່າ ຫຼືວ່າ 200,000?
200,000 ປາຍ.
200,000 ປາຍ
ໜ້ອຍສຸດເນາະ.
ແຕ່ຫຼາຍສຸດແມ່ນ 600,000.
ໂອ້ ກໍພໍໄດ້ເລີຍພີ່ນ້ອງເອີຍ ແນວນີ້ແຫຼະ ບ້ານເຮົາ ຂາຍເລກຂາຍຫຍັງເນາະ. ອັນນີ້ຂາຍແຕ່ຢູ່ບ້ານ ຄັນອອກໄປຂາຍຢູ່ຂ້າງນອກນີ້ແຮ່ງໄດ້ຫຼາຍ ຄືເຂົາເຈົ້າຈັກໄດ້ເງິນມາແຕ່ໃສມາຊື້ເລກຄູ່ມື້ເນາະ. ແມ່ນ.
ຢາກໃຫ້ພີ່ນ້ອງເອົາເລກຄືເຮົາບອກໃຫ້ພີ່ນ້ອງລອງເອົາໄປສ່ຽງເບິ່ງເນາະ.
ໃຊ່ເລກແບ ເນາະ
ຄັນຖືກກໍຢ່າລືມ ຢ່າລືມໂອນມາທາງນີ້ເດີ.
ຊຸບເປີແຕງຫວາ.
ອັນ ເອົາເລີ່ມຕົ້ນຈັ່ງໃດ?
ຊິໄດ້ຢູ່ບໍ່ເງິນເດສີ່ໂຕ?
ເອົາ
28 ນັບນ້ອຍໆ ຫູໜຶ່ງ.
ກູໄປເອົາເງິນກູກ່ອນ ຢູ່ໃສນໍ?
ເລກສອງໂຕ.
ສອງ ບໍ່ເຄີຍຊື້ເລກຈັກເທື່ອໃດພີ່ນ້ອງ ເວົ້າຕາມຕົງ ບໍ່ໄດ້ເວົ້າຕົວະ ເວົ້າຄວາມຈິງ.
ຂ້ອຍຊື້ຄູ່ມື້ ເອົາເປີເຊັນມາ ອັນນີ້ມາຊື້ເລກ.
ນ້ອງອັນບໍ່ເຄີຍຊື້ເລກຈັກເທື່ອ ຄຳວ່າຊື້ຫຼາຍສຸດກໍຄືຊິແມ່ນ 10,000 10,000 ກໍບໍ່ແມ່ນຫຼາຍເທື່ອອີກ ປະມານເທື່ອໜຶ່ງສອງເທື່ອ ຊື້ຈັກພັນນໍ. ຂ້ອຍຊິລອງຊື້ເບິ່ງພີ່ນ້ອງ ບາດເທື່ອມັນຄຸ້ມ.
ເທື່ອມັນຖືກກໍ
ເອີ ເທື່ອມັນຖືກ.
ຖືກກັບຜູ້ສາວຖືກຢູ່ແລ້ວ.
ບໍ່ຖືກກະ
ບໍ່ຖືກຫວຍກະຖືກໃຈ. ເອີ
ໂອ້ ບັດນີ້ມີມຸກມີຫຍັງອີກ. ດຽວຖ້ານ້ອຍໆມາ ຊິເອົາເລກນີ້ແຫຼະພີ່ນ້ອງ ເລກທີ່ນ້ອງອັນເວົ້າໄປເນາະ ແບະກັບເລກລົດ ເລກປ້າຍລົດ. ເອົາເລກປ້າຍລົດກ່ອນຊະ ເອົາສີ່ໂຕ. ເອົາເລກນັ້ນຫັ້ນແຫຼະ ປ້າຍລົດຫັ້ນ.
ສີ່ໂຕມັນກໍມີແຕ່ໃນຄອມ.
ເລກແບະມັນຄືພິລຶກແທ້ຫວາ ມັນຄືຫຼາຍຫູ
ຊື້ເລກຫຍັງລຸງບານເຈົ້າ?
ມັນກໍມີແຕ່ສອງຫູ ເຂົາຈັບຫຼັກໃຫ້
ສອງຫູເນາະ ແຕ່ວ່າ ເຂົາຈັບຫຼັກເນາະ.
ລຸງ ฉันก็จะซื้อนะวันนี้ จะไปขึ้นเงินพรุ่งนี้
ໂອ້ ລຸງບານກໍຊິຊື້
5225.
52.
ນີ້ບໍ່ ລຸງບານຊື້ ປາດ 10,000.
10,000.
ຜູ້ລະ 5,000.
ຜູ້ລະ 5,000 ບໍ່?
52.
ລຸງບານ
ເອົາໃຫ້ເບິດນະ ເງິນນະ.
ໂອ້
ໂອ້
ເສຍເລີຍ.
มีแต่ใบเขียว
อันนั้นก็เด้อเลขอันนั้นเด้อเลขหกโตเด้อ 356126
เอา 5,000 เด้
บาดนี้แหละพี่น้องเอ้ย เฮาสิรวยกับมื้อนี้แหละ
กดใส่โดดปาล์มนะ มันสิออกเอง ลองกดเท่าใดหา ลองกด 10,000
เลขหกโตได้ฮู้แต่
มันตอนข่อยกดหั่นมันคืออันนั้นได้เต็ม
มันเต็ม
มันเต็ม โตมันเต็ม
ได้ฮูละพันอีหลีนี่
เออ มันได้แต่ฮูละพัน
ได้แต่ฮูละพัน แล้วเลขสี่โตหั่นได้บ่ ฮู 2,000
เออ เลขสองโต สามโต
อีปานว่าให้ซื้อ
พันหนึ่ง
สิถืกคัก
ๆ เอาตื่มใส่โตอันนี้ 26 เอา
เท่าใด
6,000 มันเบิด
ลุงบานซื้อ 20 เอ้ย บ่ถึง 20
17,000
17
พวกหากินในความฝัน
ปานว่าให้ซื้อเลขบัญชี
บ่ มึงก็คือกัน หยุด
เอา 3474 เอาฮู 5,000 เนาะ
เอาจักแบะจักกวงซั่นบ่
อุ้ย พี่
3575
เอา 3575 เนาะ ฮู 5,000 เนาะ เดี๋ยวข่อยสิเอา 35
เอาฮู 10 เป็นหยังอัน
โอ้ ฮู 5,000 มันก็พอแล้ว ถืกมันก็ได้
300,000 แม่นบ่
350,000
350,000
พอแล้ว 350,000 บ่เอาหลายดอก
เอา 350,000
เอา 2575 เนาะ
3575
3575
เอาก็จะว่าจ้า
นี่เบิดแล้วบ่
ก็เอาเลขรถเด้ 2617 เอาเลขสี่โตฮู 10,000 หรือว่าเอารวยบาดเดียวเลย
เอา 10,000
คันมึงรวยบาดเดียว คนอื่นก็รวยบาดเดียวแต่เหิงแหละ
นี่ โตนี้ เอาสี่โต
เป็น 20 เอาซะ เป็นสิปี เอาห้าไปยังซะ เอาเลขสี่โต เอาฮู 5,000 เลขหกโตเด้ซะ
เอาเลขสี่โตบ่
สี่โต เอาบ่หกโต
หกโตบ่เอาดอก
เอาเนี่ยเลขสี่โต
2617
แล้วกะกลับกัน
กลับกัน
1726 บ่
แม่น มันต้องมีกลับมีปี
ซื้อเลขอีหยังจั่งสิได้สาวปาง
มีใส่ เออ
บ่ถืกเลขก็พอนะ
ถืกใจสาวปางก็พอ
บ่ถืกเลขก็ได้ ถืกใจอัน เจ้าก็พอ
เจ้าก็พอ ท่านประธาน
ถามแหน่ติ อันข่อยพอสิถืกอยู่บ่
ท่านประธาน สุดท้ายท่านก็ได้ม้างฮ้านนะคะ
คันอ้ายถืกนี่ คันอ้ายถืกนี่จะอยากได้อีหยัง
วันที่ 14 กุมภานี่บ่
จะอยากได้อีหยัง
เออ
เออ 14 กุมภาพอดี
คันอ้ายถืกเลข
จะอยากได้หยัง
ເອົາ ຊິຊື້ໃຫ້ອັນນີ້ເນາະ ຄັນແມ່ນຖືກ. ເອົາ
ຕຸກກະຕາໃຫຍ່ໆໂລດນະ.
ຕຸກກະຕາໂຕນີ້ໃຫຍ່ໂລດບໍ່?
ແມ່ນບໍ່?
ນີ້ໆ
ຖາມສູແດ່ຕິ.
ບໍ່ ຖາມວ່າຈັ່ງໃດ? ເອົາ ມຶງຢາກໄດ້ຫຍັງ?
ໂຕນີ້ເຫຼືອ 10,000 ນີ້ ສຸ່ມເນາະ ນ້ອຍໆເນາະ ນ້ອຍໆ ສຸ່ມມັນ
ດອກກຸຫຼາບດອກໜຶ່ງກໍພໍ ເກີດມາກໍຍັງບໍ່ເຄີຍໄດ້ດອກກຸຫຼາບຄືຊະ.
ສຸ່ມເນາະ 10,000 ນີ້ເນາະ.
ເອົາດອກຕະແບງຊະມຶງ.
ເອົາດອກຕະແບງຊະ.
ດອກຫຍັງ ດອກຕະແບງ?
ເຫຼືອ 10,000.
ໂດຍ ໂດຍ ໂດຍ.
ແບະເນາະ.
ເອົາສຸ່ມແບະ ຫູລະພັນ ເອົາ 10,000.
ສຸ່ມແບະເນາະ.
ສຸ່ມແບະ ເອີ ດີ ຄັກເວີຍ.
ພໍດີ 10,000.
ພໍດີ 10 ໂອ້ ພໍດີຕົງເປະເລີຍເນາະ. ເບິດ 30 ຫຼືວ່າອັນ
ເບິດ 30 ເລີຍເດ້. ພີ່ນ້ອງເອີຍ ຄັນແມ່ນຖືກນີ້ ບໍ່ວ່າແຕ່ຕຸກກະຕານະ ຖືກຫົກໂຕ <laughs>
ເພື່ອນຄືກະຊິໃຫ້ບໍ່?
ຫົກໂຕນີ້ ຂ້ອຍຊິເຊີໄພຣສ໌ແບບ ເຊີໄພຣສ໌ນ້ອງປາໂລດ.
ຫົກໂຕ ນ້ອງປາ ຈະໃຫ້ຈັກ ນ້ອງປາຈັກລ້ານເນາະ ຖືກສີ່ ຫົກໂຕ.
ຫົກໂຕ ໃຫ້ຈັກ
ມັນໄດ້ 400 ລ້ານ 400 ລ້ານພຸ້ນໃດ໋.
400 ລ້ານເນາະ.
ເອີ ມຶງຊິໃຫ້ແຕ່ 10 ລ້ານ.
ບໍ່ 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 ໂຕເອົາໃຫ້ນ້ອງປາ 100 ລ້ານ ຄຳ 5 ບາດ.
ແຕ່ງເອົາເລີຍ ເປັນຫຍັງ ຍັງຊິແຕ່ງເອົາເລີຍນະ ຊິມາ 100 ລ້ານນີ້.
ມຶງໃຫ້ເບິດ 400 ລ້ານຊະ.
ນ້ອງປາ.
ນີ້ພີ່ນ້ອງ ກໍເຮົາຊື້ເລກສຸ່ມເນາະ ເປັນແບບກົດເອົາແນ່ນີ້ ແຕ່ຕົວນີ້ມັນເປັນເລກຈົດເອົາ. ມື້ແລງມາຖ້າລຸ້ນກັນ ເລກມັນຊິອອກປະມານ 8 ໂມງແລງພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ຂ້ອຍຕິ ໂອ້ຍ ຈັ່ງໃດວະ ຊື້ໜ້ອຍດຽວໜຶ່ງ ເອີ້ນນ້ອງປາມາແຕ່ເຫິງ.
ໂອ້ຍ ກໍໄດ້ແລ້ວ.
30,000 ກີບ.
ຈະຊິຊື້ອີ່ຫຍັງ?
ຈະຖາມສະເປັກນ້ອງປາກ່ອນຕິ ບາດໜຶ່ງເທື່ອແບບ ມັນອາດຈະຢູ່ໃນສາຍເລືອດ. <laughs> ສະເປັກນ້ອງປາເປັນຄົນຈັ່ງໃດແບບ?
ໂອ້ ມີສະເປັກນະ.
ໂອ້ ບໍ່ມີສະເປັກ.
ສະເປັກ
ແມ່ນບໍ່ລະ?
ບໍ່ມີສະເປັກ ແບບໃດກໍໄດ້ ເຂົາວ່າ ເຂົາວ່າຜູ້ຊາຍສູງກວ່າ.
ນິໄສໃຈຄໍນີ້
ໂອ້
ຢືນເບິ່ງ ຮຽງແທກເບິ່ງ ມາແທກກັນ ມາແທກກັນ
ສູງ ນ້ອງປາສູງຈັກແມັດ?
ແທກ.
165 ຊັງຕີ.
175.
ອັນ ອັນແທກດີໆ ຜ່ານຢູ່ບໍ່?
165. ປ້າ ຂ້ອຍ
ບໍ່ວ່າອັນໃສ່ເກີບຢູ່ເດ້. ເອີ ນ້ອງປາກໍໃສ່ເກີບ
ເກີບບໍ່ສູງໆ ມາໜຶ່ງໄດ້ນີ້.
ປາສຸຄີໄປແລ້ວ.
ເອີ ສຸຄີບໍ່ຈັກນະ ເອົາເບິ່ງ.
ເອີ ເອີ ສູງເດ້ ຂ້ອຍໄດ້ເຕ້ຍກວ່າໝູ່.
ບໍ່ຜ່ານເດ້.
ບໍ່ຜ່ານເດ້.
ອ້າຍສູງເທົ່າໃດວະ? ເພິ່ນວ່າ 60 60.
65.
67 68 ບໍ່ຈັກ ປະມານ.
ກໍບໍ່ກ່ຽວເນາະ ຄວາມສະເປັກຊື່ໆ ເຂົາບໍ່ໄດ້ແບບວ່າ ມີແຟນຕ້ອງສູງກວ່າ ບໍ່ແມ່ນແນວນັ້ນ.
ມັນຕ້ອງແນວໃດເນາະ.
ເປັນສະເປັກຂາວ
ໆ. ເອົາອີກເບິ່ງຫາ ມີສະເປັກແບບໜຶ່ງ ແບບໃໝ່ຢູ່ບໍ່?
ໂອ້
ບໍ່ຕ້ອງການສະເປັກ ເອົາອັ່ງເປົາໄປເລີຍ.
ເທົ່າໃດ?
ໄດ້ອັ່ງເປົາເນາະ.
ຈະໃສ່ຫຍັງໄປ? ເປີດເລີຍຫວາ?
ໃສ່ແຕ່ໃຈຫວາ?
ຍາຍຊິຊື້ເລກແລ້ວບັດນີ້ ຕົວນັ້ນໃຫ້ອັ່ງເປົາເດີ້.
ດຽວຂ້ອຍຊິໄປຖ່າຍລົງສະຕໍຣີວ່າຊິວ່າໄດ້ອັ່ງເປົາ.
ແກະອັ່ງເປົາວ່າກັນຕິໄດ້ ມີຫຍັງຢູ່ໃນອັ່ງເປົາ.
ຂ້ອຍຊິຄິດວ່າ ອຸ້ຍ ຂ້ອຍໄດ້ເງິນເທົ່າໃດເດ້.
ເອົາໃສ່ 5,000 ເດີ້ ເພາະວ່າຊ່ວງນີ້ອ້າຍກໍ ກອບຄືກັນ.
ກອບ
ບໍ່ໄດ້ຊື້ໃຫ້ມັນເບິດໃນນີ້ເບິ່ງ. ໂອ້ຍ ສະເປັກນ້ອງປາສູງກວ່າໜ້ອຍໜຶ່ງເນາະ ຈື່ໄວ້ກ່ອນພີ່ນ້ອງເອີຍ. ສູງກວ່າໜ້ອຍໜຶ່ງ.
ໃຊ່ຄ່ະ ໃຊ່ຄ່ະ.
ນ້ອງອັນສູງເທົ່າໃດ?
ສູງປະມານ
5,000.
ປະມານ 160 ຈັກເຖິງຫຼືບໍ່ 59 58 ນີ້ແຫຼະ.
ໂອ້ຍ ກູຍັງ 60 ເດ້.
ອ້າຍສຸ່ມນຳແດ່ປາ.
ອ່ະ ມາແທກໃຫ້ກູດິ.
ອ້າຍຊິໂອນໃຫ້ເອົາເລີຍ ຈະມີເງິນໂອນຢູ່ບໍ່?
ໃສ່ເກີບ ເອີຍ ມັນກໍໃສ່ເກີບສ່ຳກັນກັບອີ່ຫຍັງໂດຍ ສະແດງວ່າຂ້ອຍ 160 ຄືກັນ.
ຂ້ອຍກັບອັນໃຜສູງ?
ສ່ຳກັນ.
ສ່ຳກັນ.
ຂ້ອຍຄືຈັ່ງສູງກວ່າເນາະ.
ຢືມມາ.
ມາສຸ່ມ ສຸ່ມ ມາສຸ່ມ ມາສຸ່ມ.
ເອີ ມຶງ ນ້ອງປາກໍສູງກວ່າອັນ.
ຂ້ອຍຄືສູງແທ້ເນາະ.
ປີໜ້າອັນກໍສູງກວ່າເຈົ້າ.
ຕິດນ້ອງປາ.
ສຸ່ມ ສຸ່ມ.
ມັນຄືເຕ້ຍແທ້ ສ້າງເຕ້ຍແທ້.
ເຄື່ອງນີ້ມີຄົນຖືກນຳຢູ່ບໍ່?
ຊິເຮັດຈັ່ງໃດ
ວະ? ໄລ່ມາໃໝ່.
ບ້ານເຮົາເຄີຍມີຄົນ
ໄລ່ແຕ່ຮູລະພັນນະ ຫົກໂຕຫັ້ນນະສຸກ.
ແມ່ນບໍ່?
ຂ້ອຍ ຂ້ອຍເດ້ຄົນແລກ.
ໂອ້ ກູບໍ່ຮູ້ໄອ້ສັດເນີ້ຍ. ມັນຄືໄດ້ຮູລະພັນວະ?
ບໍ່ຈັກ ເອົາມາສຸ່ມຫາເລກສີ່ໂຕ ຫ້າໂຕຫັ້ນໄດ້.
ເບິ່ງລອງ 2,000 ເນາະ.
ຈິບບໍ່ນີ້ນະສາວ.
ເດ້ ມັນກໍໄດ້ຢູ່ນີ້ນ້ອງປາ.
ດຽວລອງພິມເບິ່ງ ມັນຊິໄດ້ຈັກຮູລະພັນ.
ເລກທ້າຍລົດມຶງຈັ່ງໃດເກາະ?
ແລ້ວຜີບ້າ.
7 ເນາະ.
ເທົ່າໃດນີ້? 12,000.
12,000. ດຽວໆ ສຸ່ມຕໍ່.
ເອົາ 3926. ກູຊື້ເລກປ້າຍເກົ່າກູໄດ້ນີ້ ບໍ່ຖືກຈັກເທື່ອນີ້. 5,000 ນີ້ໄດ້ຈັກລ້ານນີ້?
ເອີ ເອົາເລກລົດອີປີນຳບໍ່? ບໍ່ທັນອອກ. ເອົາເລກລົດມານຳ.
6923 692 23 5,000 ກີບ.
ເລກສາມໂຕ. ເລກສາມໂຕເຮົາຕ້ອງຊື້ອັນນີ້ໄດ້ບໍ່ນ້ອງປາ?
ຊື້ໄດ້.
ຊື້ໃນເຈ້ຍໄດ້ບໍ່?
ແມ່ນ ສາມໂຕຊື້ໃນເຈ້ຍ.
2662 23 ມັນມັກອອກ.
ໂອ້ ຂ້ອຍສຸ່ມຕໍ່.
ເອົາ 27 ເບິ່ງບາດນີ້.
ໄປກິນຢູ່ບໍ່?
12,000 ຕົວນີ້ 10,000.
ແລ້ວກໍຊື້ 25 ເອີຍ 26 ແລ້ວ 25 27 ເນາະ ກູຊິຊື້ ຮະ 27 ແລ້ວກໍ 25 ແລ້ວນະ ຊື້ 25 ຄັນບໍ່ອອກນີ້ກໍຊື້ເລກຕະຫຼອດຊີວິດ. ເທົ່າໃດນ້ອງປາ ນັບເບິ່ງ ອ້າຍຊິເອົາເງິນມາໃຫ້ ເປັນຕາເງິນກ່ອນ. ເຖິງຢູ່ບໍ່
ຊິໄປສອນບໍ່?
ກົດໃສ່ດິນຊຸບເລີຍ ຢ່າພາຈິກ ຢ່າພາຈິກ 28 ໃຫ້ແດ່ 28 ໃຫ້ແດ່.
ຈັກ ໂຫ ໃນຮ້ານບັກນ້ອຍໆ
ໄປໃຫ້ແດ່ ແຕ່ວ່ານ້ອງປາເງິນ
28 ປາ ຢ່າພາ ຢ່າພາ.
ບ່າວສຸກສຸ່ມເນາະພີ່ນ້ອງ ສຸ່ມປະມານ 30 ພັນ 30 ປາຍພັນ.
ເອົາເທິງໂຕນີ້ເດີປາເດີ.
20 30.
ງອມແງໃຈເນາະ.
ໂອ້
ເອົາ ເຄາະໃສ່ເດີປາ. ແລ້ວກໍຈີກໃຫ້ເອື້ອຍປາ.
ນີ້ເນາະ ຕົວນີ້ຂອງບ່າວສຸກສຸ່ມ ປະມານ 30 40 ຂອງຂ້ອຍ ຂອງຂ້ອຍກໍ 30.
ຈີກ ຈີກປາ ຕົວ ຂອງ ເອີ ເອີ
ສອງ ສາມ ສີ່ ຫ້າ ຫົກ ແປດ
ຄລິບຂ້ອຍ
ໄປຖ່າຍຄລິບນະ ມີຄົນຖ່າຍຄລິບຕອນໄປ.
12,000.
ມາ ດຽວກູຊິໄປເອງ.
ນີ້ໄດ້ເບິດແລ້ວ.
ມາ ດຽວຊິໄປຖ່າຍ.
ໂອນ ໂອນ
ເທົ່າໃດເທົ່າເບິດ?
51.
51
ເອີ ບວກຕິ ຄັນຢາກມັນໂກງ 51.
ໄມ່ໃຊ່ ກູຊິຕີປາກມຶງຫັ້ນ ຂອງສັນ 30
11 ກັບອັນນັ້ນກໍຈັ່ງໃຫ້ຕິ ມັນຊິງົງ.
ເອີນະ ມັນໜ້າຈັ່ງໃຫ້ຊະ.
ວາເລັນທາຍຈັ່ງເອົາເນາະ ນ້ອງປາເນາະ.
ໂອ້ ຕິນີ້
ຖືກເລກມື້ແລງຊິຈ່າຍເລີຍ.
ຊື້ດອກໄມ້ຂ້ອຍໄດ້ທີ່ວັນວາເລັນທາຍ.
ເອົາມາເອົາອັນນີ້ບາ ກູບໍ່ເອົາ ກູເປີດນະ.
ໜ້າຄືມຶງໃກ້ໆດອກກຸຫຼາບບໍ່?
ດອກໄມ້ມັນເຄີຍໄດ້ດອກກຸຫຼາບກັບຜູ້ຊາຍ.
ດຽວ ດຽວຕິດນີ້ໄວ້ເດີປາເດີ.
26
52 ເດີ.
26 17 ເນາະ 17 ເອົາເລກສອງຊະ ເພາະວ່າມັນຕາມສາຍເດ້.
ໄປ ໄປພີ່ນ້ອງ ດຽວເຮົາຊິຊື້ເລກແລ້ວກໍເຮົາຍັງຊິໄປຫາສອນເນາະ.
ໜ້າຈະຂຶ້ນສາຍ.
ກິນບໍ່?
ແລ້ວໃຫ້ບ່າວນ້ອຍຊື້ເລກ.
ຖາມນ້ອງປາອີກກ່ອນຕິ.
ມາກິນກ່ອນເດີ.
ຍັງໂສດຢູ່ບໍ່? ໂສດ.
ນ້ອງປາຍັງໂສດຢູ່ບໍ່?
ຢ່າງທີ່ໄດ້ກໍຕອບໂສດໃຫ້ອ້າຍນີ້.
ໂສດ ໂສດ.
ເອີ
ໃຜແນ່ວະ ຄັນບອກວ່າມີແຟນນີ້ແຄດເລີຍນະນີ້.
ນີ້ ເອົາເລີຍນີ້.
ຖາມກູເດ້ ກູກໍໂສດ ກູກໍໂສດ.
ມຶງຊິມີຜົວກໍຊ່າງມຶງ.
ຊິມີ 10 ຄົນກໍຊ່າງ.
ເອົາ ອ້າຍ ເອົາ
ເອົາເລກສອງໂຕ.
ສຸ່ມໂລດນະ.
ສາມ ເອົາ 2 235 ກັບ
275 ບໍ່?
ກັບ 775.
ໄປທີ່ໂລມັນຊິເລິກນະ.
ກັບ 775 ໄດ້ສາມໂຕ. ໂອເຄ ຮູ້ລະ 10,000 ສາມໂຕໄດ້ຈັກລ້ານເນາະ?
ສາມໂຕໄດ້ອັນນີ້
ບໍ່ມີຄົນຖ່າຍຄລິບບໍ່ສູ?
ໄດ້ເລີຍ
ມາ ດຽວກູໄປຖ່າຍ.
ໄດ້ 5 ລ້ານເອົາ.
ໄປ
ດຽວອ້າຍຊິຊື້ດອກໄມ້ໃຫ້ວັນວາເລນທາຍ.
ເອີ
ໄປພີ່ນ້ອງ ເຈີກັນຄລິບໜ້າເດີ້ບາດນີ້.
ເອົາແຫຼະພີ່ນ້ອງ.
ຂອບຄຸນ ຂອບຄຸນພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງທີ່ມາຕິດຕາມຮັບຊົມເນາະ.
ອີຫຍັງຫົວ ອີຫຍັງຫົວ.
ເອີ.
ຢ່າຫົວຕິ.
ພໍ້ກັນຄລິບໜ້າພຸ້ນແຫຼະພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ເອົາແຫຼະພີ່ນ້ອງ ສຳລັບຄລິບນີ້ກໍພວກເຮົາກໍຊິຂໍຕົວລາໄປກ່ອນເນາະ. ມື້ນີ້ກໍບໍ່ມີອີ່ຫຍັງພີ່ນ້ອງ ມາຊື້ເລກເຮົາ ອັນນັ້ນເນາະ ເຮົາເກືອບລົດລົ້ມພີ່ນ້ອງ ເທື່ອມັນໄດ້ໂຊກຫັ້ນນະ. ຄັນ FC ໄປຊື້ກະຖືກກະຢ່າລືມທາງນີ້ເດີ້. <laughs> ເອົາລະພີ່ນ້ອງ ເຈີກັນໃໝ່ຄລິບໜ້າເນາະ. ສຳລັບຄລິບນີ້ກະຂໍກ່າວຄຳວ່າສະບາຍດີເດີ້ພີ່ນ້ອງ ບາຍບາຍ.